สถานการณ์การค้ามนุษย์ในปี2566นะคะไทยยังคงที่จะได้รับการจัดอันดับสถานการณ์การค้ามนุษย์อยู่ในระดับเทียบสองค่ะโดยการดําเนินงานของรัฐบาลที่ยังคงทํางานอย่างต่อเนื่องนะคะในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์อย่างจริงจังเช่นเดียวกับในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะที่หน่วยงานราชการหลายภาคส่วนนะคะก็ได้มีการผนึกกําลังที่เกี่ยวข้องค่ะ จัดการเรื่องนี้นะคะโดยภาพรวมในพื้นที่จังหวัดยะลานั้นไม่พบการกระทําความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์แต่อย่างใดรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมได้จากรายงานค่ะสถาน,นการณ์การค้ามนุษย์ในปี2566 ประเทศไทยยังคงได้รับการจัดอันดับสถานการณ์การค้ามนุษย์อยู่ในระดับเทียสองตัรัฐบาลทำงานอย่างเข้มแข็งและเข้มข้นและให้ความสำคัญในการเดินหน้าบูรณาการทำงานกับทุกภาคส่วนเพื่อแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ของประเทศไทยอย่างจริงจังทั้งด้านนโยบายการป้องกันการดำเนินคดีและบังคับใช้กฎหมายรวมถึงการคุ้มครองช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ขณะเดียวกันกระทรวงแรงงานซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลรับผิดชอบด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ขับเคลื่อนนโยบายป้องกัน การค้ามนุษย์ด้านแรงงานของกระทรวงแรงงานโดยเพิ่มขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่เพิ่มพนักงานตรวจแรงงานในแรงงานกลุ่มเสี่ยงเช่นแรงงานต่างด้าวแรงงานเด็กแรงงานภาคประมงให้ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานและได้รับการจ้างตามหลักสากลเช่นเดียวกับในพื้นที่จังหวัดยะลาโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดยะลาสนองนโยบายสำคัญของกระทรวงแรงงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์บูรณาการกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ทำงานอย่างจริงจังป้องกันและ แก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ทําให้ภาพรวมของจังหวัดยะลาไม่พบการกระทําความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์แต่อย่างใดเรื่องแรงงานต่างด้าวในพื้นที่เรานะครับก็มีประมาณ4,300สาระสกน,นะครับก็กระจายอยู่หลายๆประเภทกิจการเมื่อก่อสร้างการโรงงานก็มีอยู่3สัญชาติพมา่าลากัมบูชานะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพมา่าเป็นหลักแต่ว่าในพื้นที่เราเนี่ยกัมพูชากับลาวเนี่ย จะได้รับอนุญาตให้เข้ามาทํางานในพื้นที่ส่วนพม่านี่จะต้องหรือว่าจะใช้รูปแบบของการเปลี่ยนนายจ้างมาในพื้นที่เราเนี่ยจะคัดตรวจสอบนะครับไม่พบเรื่องของอาามนุษย์แต่จะเป็นเรื่องของใช้พื้นที่ของจังหวัดยะลาเราเป็นทางผ่านเพื่อที่จะไปประเทศบริเตนเนี่ยก็จะเป็นาทางพม่าเป็นหลักนะครับ การค้ามนุษย์ยังคงเป็นหนึ่งในปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศหลายคนอาจมองปัญหาการค้ามนุษย์เป็นเรื่องไกลตัวแต่ในความเป็นจริงแล้วการค้ามนุษย์ถือเป็นปัญหาที่ร้ายแรงมากเพราะการดําเนินการนั้นทาเป็นกระบวนการมีเครือข่ายซับซ้อนและถือเป็นการกระทําที่ผิดทั้งกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชนเป็นปัญหาที่ส่งผลต่อทั้งภาพลักษณ์และผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วยในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นคณะทํางาน ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการคํานุษย์ด้านแรงงานของจอร์เจลานะครับซึ่งก็มีหลายหายน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเรื่องของทหารตำรวจพัฒนาสังคมวัฒนธรรมนะครับตรงนี้เราก็อาจจะบูรณาการร่วมกันในการที่ออกตรวจสอบสถานการณ์ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเรื่องของการค้ามนุษย์หลังจากที่เราตรวจสอบแล้วเราก็จะให้ความรู้กับนายจ้างให้ทราบถึงเรื่องของว่าการคํานุษย์เป็นยังไงนะครับเพื่อจะได้มีความรู้เรื่องนี้เราก็ออกตรวจสอบ เกี่ยวกับภารกิจในเรื่องของภารกิจของสำนักงานด้วยแล้วก็อีกชุดหนึ่งเราก็จะบูรณาการร่วมกับตัวคุณขุเมืองแล้วก็กโมโนนะครับานการพั่นคงในการออกตรวจสอบอีกชุดที่สําคัญคือว่าเรามีแผนในการออกตรวจสอบทั้งปีเรื่องนี้ก็มันใจได้นะครับเพราะว่าทั้งเจ้าที่ของเรานะครับแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราก็ได้ออกตรวจสอบอย่างข้มข้น,นนะครับแล้วก็ได้จ้างเองก็ได้รับทราบถึงรูปแบบของการค้ามนุษย์ว่าเป็นยังไงและโทษเป็นยังไงนะครับก็คิดว่าน่าจะ ไม่มีปัญหาได้พื้นที่นะครับก็<ค>อ,อยากได้นําว่าให้ใช้แรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับทั้งทั้งนายจ้างก็ใช้แรงงานที่ถูกต้องคือมีวิญยาต์ทางานส่วนคนทางเด้าก็ละมานโดยแล้วไปใบรุญ,ญาตินะครับที่ถูกต้องนะครับซึ่งก็เรื่องนี้ก็มีโทษนะครับเช่นว่านายจ้างเนี่ยถ้าเกิดจ้างโดยไม่ถูกต้องนะครับก็จะมีความผิดตั้งแต่ถึงหมื่นถึงหนึ่งแสน อคนทางด้าวถึงคนนะครับสอคนทางด้าวเนี่ยก็จะเกิดตางานโดยไม่รับอนุญ,ญาตก็จะมีความผิดปรับตั้งแต่5,000ถึง50,000บาทแล้วก็หลังจากเสียค่าปรับแล้วเราก็ต้องมีการปักดันออกนอกประเทศนะครับก็อยากแนะนําว่าให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย หยุดการค้ามนุษย์ร่วมกันเป็นหูเป็นตาเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ทั้งในรูปแบบของการค้าประเวณีการบังคับขอทานการบังคับใช้แรงงานการค้าแรงงานต่างด้าวและอีกมากมายที่สำพฤติกรรมความผิดฐานค้ามนุษย์โปรดแจง้งหรือขอความช่วยเหลือผ่านศูนย์ช่วยเหลือสังคม1300หรือติดต่อสำนักงานจัดหางานจังหวัดยะลา073362614-5หถึงหรือ0 8 8 830 7 7 6 6ดมนกรวมกันขจัดปัญหา หาการค้ามนุษย์ให้หมดสิ้นจากประเทศไทยมีฮซันสังกล่อมถ่ายภาพนัตยาสายวิรยิยะทีมข่าวเอ็มบีทภาคใต้รายงานจากจังหวัดยะลา